เรามาชมชันโรงอิตาม่ากันนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อิตาม่านะครับ มีตัวที่ มีลักษณะตัวสีดำ นะมันจะเป็นตัวที่น่ารักมากๆนะครับ เหมือนตัวการ์ตูนเลยนะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆ พวกนี้นะครับจะสร้างน้ำผึ้งขึ้นชั้นบนนะครับ เป็นถ้วย กลมๆขนาดเท่า หัวนิ้วโป้งนะครับ หัวนิ้วโป้ง ออกหากิน ได้ระยะทางประมาณแปดร้อยนะแปดร้อยเมตรนะครับห้าร้อยถึงแปดร้อยเมตรนะครับ ดูลักษณะตัว นะแล้วก็หากินได้เร็วนะสร้างน้ำผึ้งได้เร็ว รสชาติของน้ำผึ้งเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ หวานอมเปรี้ยว รสชาติอร่อยมากนะข้าวยา เพราะว่าเขาเนี่ยจะชอบสร้าง ถ้วยน้ำผึ้งด้วยชันไม้นะครับ ด้วยชันไม้ แล้วก็เก็บน้ำผึ้งไว้ในถ้วย แล้วก็หมักไว้นะจากน้ำผึ้งหวานๆเนี่ยก็จะกลายเป็นรสชาติที่เปรี้ยว นะครับ วิธีการขยายเนี่ย ผมจะใช้วิธีการผ่านะครับ ผ่าผ่าขอนไม้เนี่ยแล้วก็บรรจุลงลัง นะ ลงลังเพื่อให้เขาได้สร้าง น้ำผึ้งนะครับ แต่แต่ขอนนี้นะผมจะใช้อ่าถาดไว้ด้านข้างตอนนี้น้ำผึ้งก็ขึ้นแล้วนะครับ น้ำผึ้งก็ขึ้นแล้ว